วันนี้ก็มางานดูบอลครับ คุณดูบอลเป็นเพื่อนเรานะครับ โอ้โหขอบคุณครับ
ไหนแกะรีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
แกะรีวิวแกะรีวิวหน่อยนะครับ คืออันนี้อยากจะใส่กรอบไปด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นแบบ limited edition
ถ้าวันหนึ่งเจ้าของเสื้อเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย
ใช่ มันสั่งไม่ได้แล้วไงวัน
แต่วันหนึ่ง
ไปไหนล่ะไอ้พวง เออ กูก็อยู่กับพวกมึงเนี่ย กูจะไปไหนล่ะ
วันนี้มา
ที่นี่ไหมเนี่ย ฮะ มาที่นี่หรือเปล่า
ไม่ได้มา
ไม่ได้มาจบเลยเหรอ
ร่าง AI
อ๋อ นี่ร่าง AI
ร่าง AI
หนักขึ้นเรื่อยๆแล้วมึงอะ
พี่เห็นด้วยไหมที่เขามีข่าวแบบก่อนเกมว่าแบบเนี่ยหลังจบ
อันนี้คือไม่ควรอย่างยิ่ง
ไม่ควรเหรอ
คือจะไปไม่ไปอ่ะสุดท้ายคือข่าวเงี้ยไม่ควรที่จะหลุดออกมา คุณจะมาบอกว่าไอ้คุณสายขาดจากตรงนู้นมาบอกว่าอย่างนี้มันดูแบบไม่ให้เกียรติกันอ่ะคนทำงานอ่ะถูกต้องไหมเหมือนแบบเจ๊ดำอ่ะแบบจะสละตำแหน่งแบบมีข่าวหลุดออกมาว่าแบบจะยุบ
แต่ล่าสุดเขาได้นี่หนีรางวัลอะไร award อะ
คีมา award
มา award
เออ
พี่กูครับพี่ว่าวันนี้แมนยูไหม
ถล่มแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบเละเทะเลยอ่ะเพื่อแมนยูคือแบบโหดเพื่อไปฤดูกาลหน้าเลยอะและเอริกเทนฮากคือแบบโหดด้วยปีเนี้ย
ไม่แล้วเทนฮากที่มีข่าวก่อนเกมมานี่พี่
อยู่ต่อ
อยู่ต่อ
อยู่ต่อทีมอื่น
อะไรเอ่ย นี่คืออะไรเอ่ย
นี่เขาไปอังกฤษมาเนี่ยเขาเป็นเด็กที่น่ารักนะเขาแบบไปซื้อน้ำหอมมาฝากกันด้วยน้ำหอมเดวิดเบคแฮมด้วย
นะฮะ
ยอดสุดยอดคุณมากนี่เขาไปอังกฤษมายังไงก็ต้อง
ใช่
มีของฝาก
ซื้อที่ดูไบ
อันเนี้ยมึงไปไหนมา
อังกฤษ
จะไปดูไบทำอะไร
แวะเปลี่ยนเครื่อง
แวะเปลี่ยน
ก็เลยซื้อนี่มาให้
ใช่ ก็คือของเนี่ยลืมที่อังกฤษก็เลยมาซื้อที่ดูไบให้
เออไปอังกฤษก็มีของมาให้ คนเราไปไหนมาไหนมันต้องมีของมาฝาก
นี่เป็นไงล่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ นี่มันยี่ห้อรุ่นเดวิดเบคแฮมเนี่ยยี่ห้อ POLO โปงลางอะไรวะ
เดี๋ยวไม่ใช่เบคแฮมไม่ใช่พี่อีทเออไม่กลิ่นแต่น้ำหอมเขากลิ่นไม่แรงเลยแบบ มันจะแบบว่า soft
ฉีดแล้วเหมือนไม่ฉีด
อ่ะใช่ใช่ feel นั้น feel นั้น
แล้วจะฉีดทำไม
มันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยต้องแบบว่าคนใกล้ชิดเวลาเจ๊ไปนัวเด็กอย่างเงี้ยเขาจะได้กลิ่น
แล้วสมมติถ้าเกิดเจ๊นัวเด็กอยู่แล้วทำไมนิกไม่ห้าม
นี่ก็หน่วยคนหนึ่งอยู่นี่ก็ฉีดของเจ๊
ไอ้ที่พี่ถามว่าพี่ตัวหอมจังจริงไหมครับ
แล้วทำไมมึงไม่ห้ามพวกกูไปนัวเด็กอยู่อ่ะ
ผมแต่งงานอยู่ที่บ้านกับพี่กุ๊ก
ไม่เคยไปยุ่งเลยพวกนี้เลย
มึงเรียกเด็กเลย
โอเคครับเชิญครับเชิญครับ ดูแลอย่างดี
โอเค
เพราะว่าเป็นแขกในงานเราด้วย
โอเคครับผมได้
ไม่ได้เลย
ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลย
ไม่ว่าอะไรดูแลน้อง
ตัว
รีบพูดก่อนรีบพูดก่อนเลย
มาข่าวสัมภาษณ์บรรยากาศดีกว่าว่างานวันนี้เป็นยังไงบ้างดูจากด้านหลังคือคนเริ่มเยอะแล้ว ฝั่งนี้แมนยูแน่นอนเชียร์ทีมแมนยูเหมือนกันชอบอะไรในงานนี้คะ
ครับ เจ๊ดำครับ ตัวโดนเลยโหสนุกครับ
โดนยังไงอะ
โดนเล่นตลอดเลยโดนแจกตังค์ด้วยเมื่อกี้
โอ้ยโดนแจกตังค์ด้วย
ใช่
เรามาคนเดียวหรือเรามีเพื่อนมา
มีเพื่อนครับอีก3คน
แล้วเชียร์เหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันครับ
แล้วร้องไห้ไปด้วยกันเงี้ยหรอ
ก็มันดีใจหมดเลย
แล้วมีการ make friend กับเพื่อนข้างๆไหมว่าแบบเชียร์ด้วยกัน
มีครับก็มีกอดอะไรบ้างครับก็ดีใจด้วยกันเพราะว่าก็เราเชียร์แมนยูด้วยกันเราก็ต้องไปด้วยกัน
มันคือพลังของมิตรภาพ
ใช่
มันคือฟุตบอลนำเรามาหากัน
ใช่
ถ้ามีงาน NR จัดครั้งหน้าจะบอกกับเพื่อนว่ายังไงที่แบบเพื่อนไม่เคยมา
ก็สนุกครับผมแล้วก็อยากให้มาลองสักครั้งหนึ่งเพราะว่าการที่เราได้มาดูบอลกับคนอื่นเนี่ยมันมีมิตรภาพที่มากกว่านั้นครับ
นี่จบอย่างพระเอกเลยสุดยอดขอบคุณค่ะ
นักร้องตาฉ่ำดำสุภชัยไง
มาเจ๊ดำจ๋า
ว่าไงคะ
บรรยากาศงานวันนี้เป็นยังไงบ้างจ๋า
สนุกสนานเหมือนเดิมอบอุ่นเหมือนเดิมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆแฟนๆในนาแฟนๆอาจารย์กุ๊กแฟนๆพี่โก้แฟนๆเจ๊ดำทุกคนที่มาเจอกันก็มีเมื่อไหร่ขอให้มาเจอกันรับรองสนุกแน่นอน
ทำไมเจ๊ตาเยิ้มๆจ๊ะ
เจ๊ไปทำตามาเจ๊เลียนแบบพี่หม่ำจกมกชอบเขา
ชอบตาวิงวิงแต่เจ๊หม่ำเขาทำตาด้านบนนะเขาไม่ได้ทำตาฉ่ำข้างในนะ
ไปฉีดฟิลเลอร์มา
คาราบาวเขาดีเนาะ
กูเมา
แล้วมีเพื่อนเมาไหมเอา
มึงนี่แหละ <laughs> ยอมเดี๋ยวไม่เมายัง
อ่ะสุดท้ายให้เจ๊ฝากดีกว่าว่าสำหรับใครที่ไม่เคยมาดูบอลทำไมเขาต้องมาดูบอลกับพวกเราบ้าง
คือการดูฟุตบอลเนี่ยดูคนเดียวก็สนุกมีความสุขดีดูกับเพื่อนก็มีความสุขแต่ดูกับคนเยอะๆแบบนี้เป็นร้อยคนอ่ะแล้วคนที่มีจิตใจเดียวกันมี community เดียวกันรักในฟุตบอลเหมือนกัน ไม่มีความเกรียนไม่มีความแบบเต่าถุยใส่กันน่ารักทั้งนั้นเลย
เต่าก็จะเหม็นนะเนาะ
ใช่
ไม่นะ
มีนิดหน่อยเหมือนกัน
เหรอ
ก็นั่นแหละใครที่เต่าเหม็นอย่าลืมแม่ ก็ถือว่าคราวหน้ามาเจอกันกันแล้วขอให้แบบลองดูสักครั้งหนึ่งแล้วคุณจะเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับการดูบอลเป็นเพื่อนกัน
นี่บอกเลยอยู่กับเจ๊ถึงเช้าขอบคุณค่ะ ยื่นไมค์กลับด้วยนะไม่ให้พูดต่อขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนิมนต์ค่ะ
เจริญพรยะโอ้ยต่ำไปย่อ
เอานิมนต์ไงความเคารพเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาบิณฑบาตช่วงค่ำ
ก็ถือว่าแปลกใหม่อะไร
ไม่ใช่สิเราต้องห้ามสิเดี๋ยวนรกกินหัวละบรรยากาศงานวันนี้เป็นไงบ้างดูบอลกับ NR
สนุก
ค่ะ
มีความสุขหัวเราะตลกเฮฮา
หัวเราะ
เฮ้ยใครพาไปเช็คสมองเลยเว้ย
ก็เดี๋ยวคนเขาไม่เชื่อว่าตลกเฮฮา
อันนี้ตลกไปลูกอีกนิดเดียวมันคาบเกี่ยวกับประสาทแล้ว
ไปโรงพยาบาลละ
สนุกมากทุกครั้งเกมแม่งเครียดแค่ไหนต่อให้ฝ่ายที่คุณทีมที่คุณเชียร์โดนนำอยู่คุณก็สามารถหัวเราะได้จากการพากย์ของพี่นิกกับเจ๊ดำหัวเราะได้แน่นอน
จริง
และจบเกมนะคุณจะไม่เครียดเลย
เนาะ
จบเกมยังมาพูดคุยกับเจ๊ถ่ายรูปได้อีกเพียบ
จริง
สนุก
และถ้าเกิดว่ายิ่งเป็นแมนยูเราจะได้ใกล้ชิดกับนักเตะ
ถูกต้อง
แบบนี้ด้วย
โซฟิยานอัมราบัต
<laughs> สุดท้ายแล้วค่ะวันนี้ให้พี่อ้นฝากแล้วกันว่าสุดท้ายคนที่เขาอยากมาทำไงถึงได้มา
เน็ตคุณต้องแรง ปฏิกิริยาในการกดบัตรคุณต้องไว คอมพิวเตอร์มือถือคุณทุกอย่างต้องพร้อมแล้วทำให้ได้ใช่จิ้มจะโดนหน้าคุณแล้วเนี่ย
กดให้ไวไง
คุณต้องให้ไวให้ได้เพราะถ้าคุณไวพอคุณได้บัตรมาคุณจะสนุกแล้วคุณจะไม่อยากมาครั้งเดียวแล้วคุณจะอยากมาอีกหลายๆรอบแล้วก็มาตลอดไปเพราะการมาดูบอลเป็นเพื่อน NR Sport แม่งโคตรสนุก
โคตรมันครับขอบคุณครับนิมนต์กลับวัดค่ะเชิญค่ะ
สาธุไป
อยู่กับพี่โกติสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่โกแน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่าพี่โกคือแฟนหงส์แต่วันนี้พี่โกมาในสีเสื้อของแมนยูไนเต็ด
ยูไนเต็ดครับ
ทำไมคะวันนี้
คือหนูพูดไว้ตั้งแต่แมนยูชนะ
เดี๋ยวมีช่องเจ๊ดำต่อนะ
ใช่ช่องพูดตั้งแต่ว่าช่องเจ๊ดำชนะมาแล้วอะไรวะ
อะไรวะ
พูดตั้งแต่แมนยูชนะลิเวอร์พูล 4-3
ค่ะ
ว่าขออำนวยอวยพรเพราะว่าวันนั้นเนี่ยต้องบอกว่าลิเวอร์พูลแพ้แมนยูจริงๆบรรยากาศงานอย่างที่บอกอบอุ่นแล้วก็จะมีช่วงที่เจ๊ดำแจกเงินก็จะดี ชอบมากเจ๊ดำแจก
เราไม่ช่วยสปอนเซอร์เจ๊ดำแจกเหรอคะ
คือเอาจริงๆนะตั้งแต่มีภรรยาเนี่ยภรรยาให้สแกนอย่างเดียวเลยตอนนี้
เอาหนูมีรหัสสแกนได้นะ
ได้นะอย่างนั้นได้นะสแกนได้
เอา สุดท้ายหนูให้พี่โก้ฝากหน่อยแล้วกันสำหรับใครที่ไม่เคยมางานดูบอลของ NR ทำไมเขาต้องมาคะ
โอ้ต้องมาบอกเลยว่าบรรยากาศมันมางานดูบอลได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด
ได้เงิน
ได้เงินด้วยได้เยอะแยะนะฮะยิ่งกว่าไปเกณฑ์ทหารอีกบอกเลย
ดีใช่ไหม แล้วโอกาสหน้าจะมีโอกาสได้เจอพี่โก้อีกไหมคะ
ก็บ่อยๆถ้าสมมติว่าถ้าไม่ได้มีงานที่ไหนนะมาแน่นอนบอกเจ๊ดำบอกพี่นิกบอกพี่กุ๊กบอกพี่แจ๊บแล้ว
รอเจอกับทุกคนได้นะคะขอบคุณพี่โก้มากๆ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ก็เจ๊ดำนำพาวันนี้
อ๋อเจ๊ดำ
วันนี้คุณอ้นมาในฐานะอะไรบ้างเนี่ยคุณทำหลายอย่างมากช่วงหลัง
วันนี้ผมมาเชียร์บอลด้วยมาหาพี่น้องๆใน NR แล้วก็เจ๊ดำด้วยแล้ววันนี้ก็มาร้องเพลงด้วย
เฮ้ยในฐานะอะไร
ในฐานะนักร้อง
นักร้องของวงหรือศิลปินเดี่ยวหรือยังไง
Yellow Snail
วงของคุณ
วงตัวเองเลยวันนี้
รับงานใช่ไหม
รับงานที่
โปรโมทเลยโปรโมทเลย
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่แบบจัดงานฟุตบอลจัดงานแต่งงานบุญอะไรเงี้ยก็จ้างได้หรือว่าถ้างาน
เขาจะมาเนี่ย
งานบวชเนี่ยก็
เผื่อใครมาแล้วก็จะได้รีบมา
คือถ้างานบวชเนี่ยดนตรีมีแล้วก็จ้างไปเป็น stand-in พ่อนาคได้
เอาอย่างวงดนตรีพอ stand-in ทำบ้าอะไรเขาจะแห่โบสถ์เข้านาคอยู่แล้ว
เผื่อเขาอยากไปเต้นกับเพื่อนก่อน
ไม่เอาไม่แห่โบสถ์เข้านาคไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบ
แห่นาคเข้าโบสถ์ไม่แก้ให้ใช่ไหม
ก็จ้างได้จ้างได้
แปลว่าคุณเนี่ย หายดีแล้ว จังหวะคุณอย่างเงี้ยคุณหายดีแล้ว
ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่จังหวะโดนโรคแล้วคุณหายดีแล้วถ้าคุณโบ๊ะบ้าเนี่ยคุณป่วยอยู่
เหรอ แต่ตอนไปถ่ายนาโบ๊ะบ้าขึ้นเยอะเลย
หนักแล้วว่า
เมื่อไหร่กูได้โชว์ผ้าพันคอไนเกอร์ เคลียร์คนแก๊งนี้ดิ
นี่มันเด่นเป็นสง่าอยู่แล้ว
จะบอกว่า น้องแฟนคลับซื้อฝากจากอังกฤษ
เฮ้ย
เนี่ยสวยมากเลยเนี่ย
ใช่
นี่จากไหนอ่ะ ใช่ใช่
ไอ้ที่เจ๊งไหมป่ะ
เจ๊งไม่เป็นท่าเลย
เอาเว้ยคนมาคนมาคนมา
สวัสดีครับ
โชว์ของเด็ดเลยดีกว่าเรา
นี่ผ้าพันคอ
ไม่โทรศัพท์อะ
โทรศัพท์ไอโฟน15พัทอะไรอะ
จะได้ขาย
นี่ตัวนี้มีน้องซื้อฝากจากอังกฤษ ขอบคุณน้องมาก
น้องแฟนคลับใช่ไหม
ใช่คราวที่แล้วก็ซื้อหมวกมาให้
โอ้ยสุดยอดจริงๆว่ะ
มีความสุขไว้นะหลังเกมไม่รู้เป็นไงนะ วันนี้แฟนแมนยูเยอะนะ
กับผลงานเพลงที่มีมากมายซะเหลือเกินกับวงดนตรีวงนี้ ประวัติสิเป็นบ้านนอกในกรุง บ้านทุ่งแดนไกล งานวิ่งงานวัดงานจัดการหา ที่หมู่เฮาได้สัญญาไว้ สิไปฮับใช้พ่อแม่พี่น้องสักตัว
จวด
ขอให้มือนี้พ่อแม่พี่น้อง มีความสุขความเจริญและก็ สนุกสนานสร้างความสำราญให้กับบูบาของเรา มือนี้แล้ว ขอเสียงปรบมือบ่ต้องดังมาก เดี๋ยวนักร้อง ตกใจสิวิ่งออกหลังร้านไปซะก่อน กับผลงานเพลงของวงดนตรี ที่สร้างสรรค์ เสียงเพลงและรวมไปถึงแดนเซอร์กว่า 30 ชีวิตด้านหน้าเวทีนั้น
วงใคร
เขาเกิดมาเพื่อฆ่าระเบียบวาทศิลป์
จะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้น
ปีที่แล้ว เราก็จัดนัดชิงชนะเลิศ FA ครับที่
เออใช่
ใช่แล้วก็คู่ชิงคู่เดิม แต่ว่าสกอร์
ขอแค่ว่าให้กูได้เชียร์สัก15นะฮะ
ไม่ใช่เขาไม่ขยับมันไม่ตรงกลาง
อ๋อ ไม่รู้เห็นเดินมาขวักมือแล้วก็ให้ลงไปข้างล่าง ขอแค่ให้ได้เชียร์สัก15 นาทีก็แล้วกัน เพราะว่าไทยแล้ว12 วินาทีเท่านั้นเอง
อิลคายกุนโดกัน
เกมจบเร็วซะเหลือเกิน
ไม่เป็นไรไปอยู่บาร์เซโลนาแล้ว
สมน้ำหน้ามัน
โอ้โห ทำไมต้องโหดร้ายอะไรขนาดนี้
เป็นฮีโร่เลยย้ายไปซะ
คุณมาขั้นได้7นะ
จริง
เฮ้ยก็เท่ดีนะเด็กผมขอเสียงหน่อย มี
นะ
เฮ้ยมัวบ้านงานดีกว่าตรงนี้ แต่แล้วก็เป็นแชมป์เอฟเอคัพ7 สมัย
จะ8ไหม
หยุดแค่7เพราะยูไนเต็ดจะขึ้นเป็น13ไอ้อันนี้คัดออกนะ ก็พูดไปอย่างนั้นแต่เล่นตลกกันนะ อันนี้เราอยู่กับพ่อลมด้วยซึ่งวันนี้ คุณแฟนลิเวอร์พูลไม่ใช่เหรอ
เชียร์มานาน
ซิตี้นะ
ใช่ครับ
วันนี้พ่อมองว่าไงซิตี้กับยูไนเต็ดเอฟเอคัพนัดชิง
จริงๆเกมมันบอลแมตช์เดียวมันก็น่าจะสูสี อันนี้คือพูดแบบจริงๆนะคือมันสูสีมาก
สูสีมาก
แต่ว่าที่คาดไม่ถึงก็คือคาเซมิโร่ก็ไม่ได้ลงนะครับแล้วก็กองหน้าก็เป็นแม็กทอมนะครับหลายๆส่วน
อย่างว่า
แต่ถามว่าเกมมันแมตช์เดียวจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าตื้อได้จริงๆเนี่ยผมว่าเราก็เคยในพรีเมียร์ลีกเนี่ย38แมตช์ที่ผ่านมาเราก็เคยเจอบางแมตช์ที่ซิตี้ก็ฝืนจริงๆ
ขอให้เป็นแมตช์นี้
แล้วก็เป็นอะไรที่มันตึงๆไง แต่คิดว่ามันตึงยังไงก็ 2-0 ครับ
ไอ้ตะกี้ที่พูดไปยาวๆดีหมดเลยนะ
กำลังดีไง
ไอ้หนูมานี่มา
ไอ้หนูมา
สวัสดีสวัสดีลูก
สวัสดีครับ
รู้จักพ่อรถยังลูก
ครับทุกครับ
ทุกครับ
ทุกครับแล้ว
อ่ะวันนี้ซิตี้กับยูไนเต็ดเป็นไงบ้าง
แล้วแบบเป็นกลางนะ
เป็นกลางเราพูดไปดิ
เนี่ยทุกคนฟังเนี่ยแมนยูทั้งนั้นเลยเป็นกลางนะ
คือหนูพูดตั้งแต่ที่ชนะลิเวอร์พูลแล้ว ว่าถ้าอยากให้ใครได้แชมป์เนี่ยอยากให้แมนยูได้แชมป์เพราะว่าอย่างน้อยลิเวอร์พูลจะได้ขึ้นชื่อว่าแพ้แชมป์
อ๋อเหมือนที่แพ้อตาลันต้า
แล้วอตาลันต้าไปได้แชมป์นะ
ดูหน้าเขา
เอาจริงใจหน่อย เอาเร็วเอาสรุปเร็วๆอยากรู้ข้อสรุป
จริงๆว่าตอนแรกหนูพูดอย่างนี้จริงๆ
ตอนนี้
แต่ แมนซิชนะแมนยู 3-1
ก็เฉือนนะ
แล้วถ้าเอามือออกอ่ะ
แมนยูชนะ 2-1 ครับ 3-1 แมนซิวันนี้ชนะแน่นอน
โอเค
2-1 แมนยูน่าจะชนะเฉือน
เอาเลยนะ เฉือนเกมนี้ไม่ขาดแน่นอนไม่ขาดแน่นอน
มาโรดรี เขาไม่แพ้มา 40,000 กว่านัดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขาเล่นตั้งแต่รุ่นโคตรเง่าเลย
มันเกิดขึ้นจริงๆในนัดชิงชนะเลิศเอาไม่ไหวไปหน้าเวทีเลยไปคุยกับแฟนๆเท่าไหร่ไป
อเลฮันโด กานาโช
แต่ จะมีไหมเรื่องล้ำ
ไม่มี
เห็นเมื่อกี้ ดูไอ้แก happy แล้ว
แล้วก็เป็นนาทีที่30ที่เราขึ้นนำ30 นาทีนำ 1-0 แล้ววะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยโอ้โห เฮ้ย
โอ้โหแป๊บกูจุกน้ำมาก่อนเนี่ย กูแล้วมันเฮ้ยอัมราบัต
อัมราบัตมาไหมวะ
อัมราบัต โอ้โหนี่แกนำมาแล้วแกนำ
เฮ้ยแจ้งตำรวจแล้วพักเอายาบ้า
ไม่ใช่
นี่คือกัปตันทีมของเราบรูโน่ ฟาร์นันด์ โอ้โหแล้วดูเมนูเด็ก18
เฮ้ย 2-0
นำ 2-0 อีหยังวะ
อย่าให้เหมือนโควิด
เฮ้ยฝันหรือเปล่าฝันหรือเปล่าเช็คหน่อยพี่โอ๊คเช็คหน่อย
ฝันไหมเนี่ย ฝันไหม
เช็คหน้าตัวเองให้เขาต้องตกเจ๊
มือไวกว่า โอ้ยครึ่งแรกนำ 2-0 ยังเหลือ45 นาทีซึ่งเราเคยนำโควิดที่ 3-0 มาแล้ววันนั้น ใจเย็นๆต้องแบบนี้
ถ้าเล่นแบบครึ่งแรกพอเป็นไปได้
แต่เนี่ยสีหน้าสีตาแฟนเรือก็ยังไม่ได้แบบวิตกกังวลขนาดนั้น
เพราะว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาโดนนำแบบนี้
เขาสร้างปาฏิหาริย์มาหลายครั้งแล้วโดยเฉพาะ เอาแล้ว มาแล้ว โอ้ โห ที่เอ็มชื่นชมมาตลอดนะ ยังไงครับยังไง อ้าวแล้วก็แฟนผีทุกคนครับผู้ชนะที่ดีปรบมือให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้
สุดยอดมาก สุดยอดมากซิตี้สุดยอดมาก วันนี้เราขอบคุณที่วางถ้วยจากรังสิตคลองสามด้วยนะ
ไม่ใช่
ครับพี่
โหนี่พุ่งมาเลยยังไงอัมราบัตวันนี้คุณฟอร์มดีมากครับ
ก็อยากให้ซื้อขาดไปเลยครับเล่นกูเล่นขนาดนี้แล้วถ้าไม่ซื้อกูขาดก็อะไรอยู่ครับผม
มาแล้วบูโน่มาแล้วพร้อมนะ พร้อมแล้วพร้อมแล้วและนี่คือแชมป์สมัยที่13ของแมนยูไนเต็ดพร้อมกัน ลูกขอท่าตุ้นๆหน่อยนะตั้งต้นหนึ่ง
เดี๋ยวไม่ต้องทำตามกูเลยพ่อ พ่อแม่ให้หนักเยอะแน่เลย
เปียกคุณครับพี่เราเองเพื่อน
คุณได้ครองบอลน่ะแต่ผมได้ครองแชมป์ครับ
แชมป์ FA ครับนะคะเป็นยังไงบ้างเราเชียร์อยู่ด้วยกันพี่โคตรอินอะ
ทุกณปัจจุบันเนี่ยที่ถ่ายคลิปเนี่ย ยังงงอยู่เลยว่าทีมกูได้แชมป์ได้ยังไง บุกเข้ามาเลยเดี๋ยวกูรับแน่นๆในแดนตัวเองกูไม่ pressing กูไม่บีบกูไม่อะไรทั้งนั้น แต่คุณต้องลำเลียงบอลเข้ามาให้ได้ถ้าคุณผ่าเกมรับของผมยิง ฟุตบอลผ่านมือโอนาน่าเข้าไปได้คุณจะถึงได้ประตูแต่วันนี้คุณทำได้แค่ลูกเดียวและโอนาน่าพลาดซะด้วย จริง
ยินดีด้วยค่ะ
แชมป์แล้วเว้ย ยังจะไล่เทนฮากอีกเหรอ อะไรนะ
แล้วหนูอ่ะ
ปีหน้าไงลูก
ปีหน้ามา2 ปีแล้วนะ
ก็ไม่เป็นไรก็ปีหน้าก็ระเบิดเลยเราแค้นอะไรเราใส่เต็มที่เลยปีหน้า
ขอแชมป์บ้าง
ก็ไม่เป็นไรทำเองลูกพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันได้ยังไง
พี่ก็กว่าจะได้มาใช่ไหม
พี่ก็ทุลักทุเลลูกเอ้ย
แชมป์ของ FA ครับปีนี้เป็นของ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
สมคำล่ำลือเลยพี่โก้กับลี่เราทายไว้ 2-1
ใช่
เป๊ะมาก
บอกแล้วว่า 2-1 การที่ได้แชมป์ FA Cup นอกจาก อย่างน้อยคือคุณมีถ้วยติดมือ 2รายได้ที่มันจะไม่ขาดไปกับถ้วยฟุตบอลยุโรป
ใช่ได้ไปบอลยุโรป
ถูกถ้าเขาไม่ได้ถ้วย FA Cup เนี่ยบอกเลยว่าบอลยุโรปเงินจะไม่เข้ามาแล้วที่สำคัญคือการซื้อตัวแรงดึงดูดแรงจูงใจของนักเตะที่จะเข้ามาเอ้ยมึงไม่ได้เล่นถ้วยยุโรปอ่ะไม่มาดีกว่า
ใช่ใช่แล้วอย่างนี้คิดว่ามีผลกับแฟนเชลซีไหมเขาจะได้ไปอยู่ดีๆสักพักอ้าวพลิกล็อกเพราะว่าแมนยูกับเชลซีพลิกกันไปพลิกกันมาอันดับตอนแรกก็คือแบบเหมือนแมนยูควรก่อนแล้วกลายเป็นเชลซีขึ้นมาสุดท้ายแมนยูได้แชมป์อ้าวแมนยูไปแทน
อันนี้แหละอันนี้มันคือตรรกะของมนุษย์คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
อ้าวยังไงอ่ะ
ก็ในเมื่อเชลซีเขาทำดีที่สุดแล้วเขาได้ที่6แล้วถ้าแมนยูทำดีกว่าเขาก็ต้องได้ไปในสิ่งที่ดีกว่าถูกไหมล่ะ
ก็จริง
มันคือตรรกะที่แน่นอนคือเชลซีทำเต็มที่ของเขาแล้วและนี่แมนยูก็ทำเต็มที่ของเขาแล้วเขาทำได้
สุดท้ายดีกว่าให้ฝากสำหรับทั้งแฟนซิตี้แล้วก็แฟนแมนยูแล้วกันค่ะแมนยูดีใจอยู่แล้วแหละแต่
ใช่ใช่ใช่แชมป์พรีเมียร์ลีกก็แมนซิตี้ แชมป์เอฟเอคัพก็แมนยูคาราบาวคัพก็ลิเวอร์พูลแต่อาร์เซนอลบอกเลยว่า
แชมป์ว่าวหนูเป็นแชมป์ว่าวมา2 ปีแล้วทำไมล่ะดึงว่าวได้
จะบอกว่าปีหน้าเนี่ยนะ
จ้ะ
อาร์เซนอลจะมาแบบคล้ายๆแบบลิเวอร์พูลอ่ะจะมาแบบ10 ล้อเบรกแตกอ่ะ
แล้วยังไงต่อเราก็แตกไปเลย
ไม่จะมาแบบลิเวอร์พูลที่ปีได้99แต้มอ่ะจำได้ไหม
จำได้
ก่อนหน้านั้นลิเวอร์พูลแพ้แมนซิตี้แค่แต้มเดียว
ใช่ใช่
และปีถัดมาปุ๊บ
โอ้
จำไว้เลยว่าอาร์เซนอลปีหน้าเนี่ยนะอาร์เตต้าแม่งแบบมาถึงนี่จ้วงเลย จ้วงแบบ ไม่ฟังใครด้วยทุกอย่างประสบการณ์ที่ดี ผิดเป็นครู สโมสรอาร์เซนอลเนี่ยถ้าตั้งโรงเรียนเปิดมหาลัยได้แล้วครูเยอะ
ครูเยอะนะหนูก็จะว่างั้นแหละไม่เห็นบอกหนูเลย
เป๊ปเอาจริงๆอยากฝากข้อความถึงเป๊ป
ขอด้วย
ไปเถอะ
เอาด้วย
เมื่อไหร่ก็ไป
จริงคุณได้แชมป์เยอะ
ไปเถอะเป๊ปไปเถอะ
มากแล้ว
จริงๆคุณจะไปไหนก็ไป
มันคือที่สุดของคุณแล้ว
ไปคุ้มมา
ไม่ห้ามเอาด้วยเลย
ไปคุ้มลีกตุรกีลีกอะไรไป
ไปอันที่เยอะกว่านี้
มึงเก่งเกินเป๊ป
ไม่มีใครอยากเล่นด้วยแล้วไง
มึงไม่เพื่อนแบบ
โป้งแล้ว
ไปแล้วไป
ขอบคุณ
บรรยากาศสุดยอดมากเลยครับ
สุดยอดสิเราได้แชมป์ไง
ใช่
คิดว่าอะไรที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราได้แชมป์ FA Cup ในครั้งนี้คะ
ผมว่าผู้เล่นทุกคนมันวิ่งช่วยกันวิ่งกันดีมากเลยครับ แบบทุกคนช่วยกันทำให้ ทุกอย่างมันออกมาดีครับ
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แบบดีใจอะค่ะที่แบบว่าคือแบบรู้สึกว่าแบบมันดีมันรู้สึกดีใจว่าแบบอย่างน้อยเราก็แบบนำได้แล้ว
แล้วพอมัน2-0นะ
คือแบบว่าตอนนั้นคือโล่งใจไปเลยค่ะยังไงก็แบบยังไงเราต้องแบบชนะแน่ๆค่ะ
ได้แชมป์แล้วเป็นไงบ้างคะ
Glory glory แมนยูไนเต็ด Glory glory แมนยูไนพอละเมื่อยเอว
เอาเพิ่งเต้นสนุกอยู่เลยอะยังไงบ้างหลังเกมแล้วเราได้แชมป์แล้วยินดีด้วยจ้า
เป็นขอบคุณนะคะเป็นแชมป์สมัยที่ 13 ของแมนยูไนเต็ดแล้วก็ เป็นแชมป์ที่ไม่คิดว่าจะได้ต้องบอกเลยเพราะว่าก่อนเกมหรืออะไรก็แล้วแต่เจ๊ดำพูดว่า คือได้ผลทางฟุตบอลเราสู้ซิตี้ไม่ได้ แต่นี่คือ that's why we support United นั่นคือทำไมเราถึงเชียร์ทีมนี้
ปวดขี้พี่เจไม่ถามหนู
ไปขี้ไป พูดถึงว่าได้กลิ่นอะไรแปลกๆมันตดออกมา
เดี๋ยวหนูไม่มีงานทำ
เสมอเนื้อแล้วมั้งกู
เปล่าตื่นเต้นไง
คือต้องบอกว่ายูไนเต็ดเล่นในแบบที่เราอยากให้เขาเล่น
ค่ะ
สู้ไม่ได้นะถ้าสู้ตรงๆสู้ด้วยแบบเขาเรียกสู้แบบหน้าชนหน้า face to face สู้ไม่ได้ แต่ถ้าสู้ด้วยกลยุทธ์สู้ด้วย tactic มันต้องแบบนี้
มันคือรถบัสที่โคตรแข็งแรงอะวันนี้
คือวันนี้ใครจะบอกว่ายูไนเต็ดอุ่นแล้วแต่เลย
มันคือ tactic จริงๆ
กูสู้ไม่ได้ถ้าคุณเปิดหน้าสู้เหมือนมวยหมัดหนักกับมวยหมัดไม่หนักอ่ะคือถ้าคุณสู้เขาด้วยไม่ใช่วิธีการคุณสู้ไม่ได้แต่คุณมีวิธีการแล้วคุณทำได้ตามวิธีการ มันตอบโจทย์เท่านั้นเองแล้วพอวันนี้คุณคว้าแชมป์ได้ที่เหลือช่างมันแล้วทีนี้ใครจะบอกเทนฮากจะอยู่จะไปเจ๊ว่าได้หมด แต่ถ้าในใจเจ๊นะขอวัดดวงกับมันอีกปีหนึ่ง
เนาะไหนๆก็มา
วัดดวงอีกปีหนึ่งเอาตัวไม่เจ็บเนี่ยกลับไปตัวที่เจ็บกลับมาให้หมด แล้วดูซิมันจะมีข้ออ้างอะไรอีกถ้ามันอ้างอีกก็ค่อยไปไล่ตัวนั้นก็ไม่สายแต่ถ้าไม่อ้างแปลว่าก็ทำได้มันก็ถือว่า
อะไร
ก็ถือว่า
อัมมาบัต
อัมราบัตก็ถือว่าโอเคก็ขอให้อัมราบัตโชคโอ้ย
ตอนให้
ไปคุยนะยินดีกับแฟนยูไนเต็ดทุกคนเราอยู่ในจุดที่เราต้องยอมรับกับวิธีการเล่นแบบนี้ แต่ขีดเส้นใต้ We are the champion จ้ะ FA Cup สมัยที่ 13 กับฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ปีที่ 153 แชมป์ชื่อทีมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
คนลุก
ไปขี้ไป
หนูสาบิวให้
แมนซีชนะแมนยู 3-1
ก็เฉือนนะ
แล้วถ้าเอามือออกอ่ะ
แมนยูชนะ 2-1 ครับ 3-1 แมนซีวันนี้ชนะแน่นอน
โอเค
2-1 แมนยูน่าจะชนะเฉือน
เฮ้ยเอาด้วยกัน